ไม่ธรรมดา
คุณผู้ชมครับ ซื้อหนังสือใหม่มาจะต้องดูน้องให้ฉ่ำปอดไปเลยครับ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้โห
สงสัยสายตาผมจะมีปัญหาแล้วล่ะครับ ต้องหาแว่นดีๆสักอันครับ และที่นี่แหละครับ ร้าน ISOPTIK ครับ ที่ช่วยให้สายตาของผมกลับมาดีเหมือนเดิม ร้านนี้ไม่ธรรมดามากๆเลย
อยู่ที่ไหนครับคุณต้นครับ
อันนี้อยู่ที่เอราวัณนี่ครับ
สวัสดีครับ
ผมเนี่ยอยากจะได้แว่นที่ดีที่สุดสำหรับผม พิเศษไม่เหมือนใครไม่ธรรมดา แล้วก็ดีที่สุดในโลกมาที่นี่ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ISOPTIK เป็นศูนย์แว่นตาระดับ Hi-End ที่ทำแว่นที่ดีที่สุดในโลก เรากล้าบอกว่าคนที่รวยที่สุดในโลกอย่างบิลเกตเนี่ยมีทางเลือกแค่สองทาง
ฮะ
หนึ่งก็คือมาทำแว่นที่ดีที่สุดในโลกกับเราที่นี่ หรือไม่ก็ต้องทนใช้แว่นชั้นสองไว้ช่วยชีวิตครับ
โอ้โห มั่นใจขนาดนี้ เขาละเอียดมากๆถึงการจะตัดแว่นสักอันเนี่ยเขาวัดความดันเขาวัดองศาวัดนี่เขาวัดละเอียดมากเลยนะผมนั่งวัดบอกว่าโอ้โหผมไม่เคยคิดว่าจะมีคนมาใส่ใจกับสุขภาพดวงตาผมถึงมากมายขนาดนี้
เราก็จะเข้าสู่ระบบการตรวจวัดสายตาดิจิตอลสามมิติ
โอ้ยละเอียดมากเลยนะ
ใช่ นอกจากวัดพิเศษแล้วนะ
ครับ
ช่างฝีมือที่จะมาทำเลนส์ให้คุณแว่นของคุณนี่ก็ต้องสุดยอด
อ่า
นี่เขาถือการทำแว่นของเขาเนี่ยเป็นศิลปะเลยนะ
ดูจากสายตาเนี่ยมีอาการสายตายาวระยะใกล้เหมือนกับคนในวัย สี่สิบแปด
จริงครับ
นอกจาก ISOPTIK จะมีเครื่องมือที่ทันสมัยและดีที่สุดแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังรวบรวมเลนส์คุณภาพระดับโลกไว้อีกมากมายค่ะ ทั้งเลนส์สำหรับใช้คอมพิวเตอร์ เลนส์ที่ผลิตจากวัสดุกันกระสุน เลนส์สำหรับขับรถตอนกลางคืน ที่จะเปลี่ยนไฟสูงให้เป็นไฟต่ำ หรือเลนส์ที่จะช่วยในการตีกอล์ฟของคุณให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น นอกจากนี้นะคะ ที่นี่ก็ยังมีเครื่องวิเคราะห์กรอบแว่นอัจฉริยะ ที่จะช่วยเลือกกรอบแว่นที่เหมาะที่สุดให้กับคุณค่ะ แถมเครื่องนี้ก็มีเพียงเครื่องเดียวในเมืองไทยซะด้วยนะคะ
ยืนปุ๊บมันมีกระจกมองแล้วเป็นเคาน์เตอร์มองจากรอบทิศทางอะว่ามองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังเป็นยังไง
หมายความว่ามองอย่างนี้แล้วก็ดูว่าเราเห็นซ้ายขวาหน้าหลังเลยว่า
เออ คนมองเรา
ใส่แว่นนี่ดีหรือเปล่า
ใช่
นอกจากนี้ที่นี่ยังประกอบแว่นให้เห็นกันแบบสดๆ เรียกได้ว่าเห็นทุกขั้นตอนในการผลิตเลยละค่ะ
ระบบการประกอบเลนส์แว่นตาของ ISOPTIK เนี่ยเป็นระบบการประกอบที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ครับ แม่นยำแล้วก็ละเอียดแล้วก็เที่ยงตรงที่สุด
คุณดูคุณดูนี่เครื่องมือประกอบแว่นของเขา จากจากเลนส์อันใหญ่ๆเนี่ยเขาใช้เครื่องมือแบบว่าค่อยๆเจียค่อยๆตัดออกมาลงเหลืออันเล็กๆครับ คุณโบบิครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลองโทรหาเพื่อนแป๊บนึงนะครับ
เชิญครับ
ฮัลโหล บิลเกตแล้วครับ เฮ้ย you ทำไม you ไม่ลองมาทำแว่นกับคุณโบบิด้วยล่ะรับรองเยี่ยม
สายแล้วดูแล้วดูโอเค
ไม่ธรรมดา